ข้อคิดที่ 2 การละความกังวลไม่ใช่เป็นการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบ แต่เป็นการยอมรับว่าคุณไม่สามารถทำได้ แต่พระองค์ทรงสามารถทำได้ ข้อพระคัมภีร์สำหรับวันนี้ 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 7 จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย คำอธิษฐานสำหรับวันนี้ พระเยซูเจ้าค่ะ หากปราศจากพระองค์ ลูกคงไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ของลูกได้ ลูกยอมรับว่ามีเพียงพระองค์ผู้เดียวที่สามารถนำการจัดเตรียม การเยียวยารักษา และการอัศจรรย์ที่ลูกต้องการมาให้ลูกได้ ตอนนี้ ลูกขอมอบความกระวนกระวายทั้งหมดที่ลูกมีไว้กับพระองค์ ลูกขอให้พระองค์เข้ามาจัดการกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดของลูก ลูกขอมอบภาระทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงทำให้ทุกสิ่งเกิดผลดีต่อลูก อาเมน